เพื่อนๆเมจิกทุกคน เดี๋ยววันนี้มาดูพี่ต่อมา
อันยองอาเซโย
พี่ต่อไปกรุงเทพมาไม่ยอมบอกเติ้ลหนีไป นี่เติ้ลไปจับกุ้งมาในทะเล
เต้นลงไปเองเลยเหรอ
ไม่ให้เขาจับให้ <laughs> ก็นี่ไงเติ้ลจับกุ้งมานี่ไงเติ้ลจับกุ้ง
ใหญ่กว่าหน้าพี่ต่ออีกอะดูสิ
ใช่หน้าพี่ต่อเป็นแบบกลายเป็นแค่เป็นส้นตีนไปเลยอะค่ะ
โอ้ย
<laughs> พี่ต่อซื้อ
พี่
โดนแบนดัง
มาฝากเติ้ล
ซื้อคัพเค้กมาฝากน้องอะแต่น้อง
ของแบรนด์อันนี้ค่ะ
ไม่รู้จะเอา
ร้านนี้อร่อยค่ะ
อร่อยมากอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์คิดว่าเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพน่าจะเคยเห็นกันเนาะนี่นี่นี่
ใช่เติ้ลก็ไปกินบ่อยเหมือนกัน
รู้ เดี๋ยวพี่ต่อจะบอกว่ารักษามาตลอดทางดูหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหล
ล้มเมื่อกี้
อีนั่นกูจะกิน
เละหมดเลย
นี่ ถ้ากินให้มันอร่อยก็ต้องป้า
ดูสิ เละหมดเลยอ่ะ
อร่อยมากพี่ต่อเป็นคนดีมากเลย ซื้ออะไรแบบนี้มาฝากน้องๆ
คือตอนนี้พี่ต่อคิดว่าอยากจะ
อุ้ยเป็นสีม่วง
กินกุ้งกับเค้กมันจะเข้ากันไหมอ่ะคุณเติ้ล
ข้าวก็พี่ต่อเอาหัวกุ้งมาป้ายกับวิปครีมที่อยู่บนเนี้ย
แล้วก็กินเนาะ
รสอยู่รสอยู่เพราะว่าน้องก็จะกินอันเนี้ยกับเหล้าเหมือนกันทีนี้น้องก็จะเห่าได้เลยค่ะ
เออไหนลองดูซิ
<laughs> วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ
คิดถึงคุณยุ้ย
ไม่มีอะไร
เข้ามาแจ้งแล้วก็คุณยุ้ยด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าเติ้ลจะไปหากับพี่ต่อนะคะ
เดี๋ยวต่อจะไปหาครับ
ก็จะได้รู้แล้วว่าพวกเราเนี่ยแค่ไหน
<laughs> แค่นี้ครับคุณยุ้ย
พี่ต่อแค่นี้เองเหรอ
7 นิ้วนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่
มีรูปเดี๋ยวการันตีมีรูปให้ดู
คือนิ้วเหลือ7
มีรูป ทำผิดโดนหันได้สาม
ทำงานเยอะนิ้วหายไปเหลือ7
มินี่อย่าลืมนะคะมินี่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีเนิร์ดปูกัด
โอ๊ยกุ้ง
เอาเหรอ
คิดเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมินิออกต้นเดือนค่ะ ต้นเดือน 390 ต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ
เดือนไหนบอกด้วย พศไหนพศที่แล้วหรือเปล่า
พศที่แล้วสิ พศนี้นะคะ ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วก็
อืม
วันอาทิตย์หน้าไปพบคุณยุ้ยแน่นอน
ใช่
แล้วเพื่อนๆคนไหนอยากมาเจอก็มาเจอแต่ว่าตามให้เจอแล้วกัน
เอาแล้วไง
เอาแล้วไง
อ่ะเดี๋ยวตอน เต้นเต้นสิ
เต้นท่าอะไรอ่ะ
เต้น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 เลยละ
ตึง
กุ้งเต้น <laughs> พี่ต่อทำเมนูใหม่ได้แล้วครับเอามาเอาเต้นเร็ว
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น <laughs>
เซ็ตสมอง
โอ๊ย เริ่มไม่ไหวแล้ว
วันนี้ไม่มีอะไรแต่ว่าบอกว่าของร้านนี้อร่อยมากจริงๆเมื่อวันอาทิตย์น้องแอบไปวันนี้พี่ต่อแอบไป
ไม่มีอะไรแล้ว อืมนี่ดู
แต่มันจะต้องมีวันหนึ่งที่เราต้องไปด้วยกัน
เฮ้ย
เอ้ยไปเจอพี่ต่อที่คาสโต
ถึงพี่ต่อ
RCA
แต่พี่ต่อไม่แอบนะ
อีหรอ ไปเจอพี่ต่อกับเต้นได้ที่คาสโต RCA นะวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอเค รู้เรื่องนะ บ๊ายบายอ่ะลาบ๊ายบาย